รำลึก 84 ปี อาคารโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ สู่อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู ต้นกำเนิดแพทย์ภาคเหนือ ตีจันหนึ่งอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มช.จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 84 ปี อาคารโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ อาคารประวัติศาสตร์แห่งวงการแพทย์ ที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบบสาธารณสุขสมัยใหม่ในภาคเหนือ และเป็นรากฐานสำคัญในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ของภูมิภาค ปัจจุบันอาคารแห่งนี้ได้รับการปรับปรุงให้เป็นอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู ซึ่งให้บริการดูแลฟื้นฟูสุขภาพแก่ประชาชนอย่างครอบคลุม ภายใต้แนวคิด รักษาคนด้วยใจ รักษากายด้วยนวัตกรรม โดยภายในงานได้มีการประกอบพิธีทำบุญทางศาสนา และกิจกรรมเยี่ยมหอผู้ป่วยเวชศาสตร์ฟื้นฟู รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.บอกว่า คณะแพทยศาสตร์มช.จัดงานรำลึกในโอกาสครบรอบ 84 ปี อาคารโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ อาคารประวัติศาสตร์แห่งวงการแพทย์ภาคเหนือ ซึ่งถือเป็นสถานที่เริ่มต้นของการให้บริการทางการแพทย์สมัยใหม่ในเชียงใหม่ และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาสู่การจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์แห่งแรกของภูมิภาค ปัจจุบันอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ ได้ให้บริการดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยอย่างครบวงจร ทั้งในรูปแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โดยมีหน่วยบริการที่สำคัญได้แก่ หน่วยตรวจสุขภาพเวชศาสตร์ฟื้นฟู หอผู้ป่วยฟื้นฟูสภาพ คลินิกส่งเสริมการเคลื่อนไหวและระบบประสาท คลินิกกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หน่วยตรวจไฟฟ้าวินิจฉัยเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ หน่วยกายภาพบำบัด หน่วยกิจกรรมบำบัด หน่วยเครื่องช่วยคนพิการ และกลุ่มดนตรีบำบัด